สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Top of Sight นะครับผมโอ้โห ก็ ไม่ได้มานานเลยนะครับโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับช่อง Top of Sight จะได้เติบโตไปกันยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ หนึ่งพัน Subscribe กันแล้วนะครับผมโอเคมาฮะ วันนี้นะผมก็จะมาแจกสูตรเปิด Iconic Moment Bayern Munich กันนะครับผม อ่าแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะผม นะที่ช่วยกันติดตามช่องของผมนะฮะ สู่ หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมโอเค ทองนะ หนึ่งพัน ทองผมก็จะมาแจกในวัน พรุ่งนี้ไม่ก็วันเสาร์นี้แน่นอนนะครับผม หนึ่งพัน ทองนะใครที่อยากได้ก็กดติดตามไว้เลยนะครับโอเคมาสูตรวันนี้คือนะครับผม กดไปที่ Iconic หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาห้าครั้ง แล้วก็ เลื่อนที่นักเตะที่อยู่ข้างล่างของ Iconic ตัวนั้นสองครั้งกดออกจากแพ็คแล้วกดเปิดนะฮะโอเคครั้งแรกมันอาจจะยังไม่ได้นะผม แต่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ สูตรนี้เนี่ย ไม่ถึงพันทองก็ได้นะครับผม ไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่อาจจะได้ หนึ่งตัวไม่ก็สองตัวนะครับผม ก็นี่ฮะ เลื่อนซ้ายขวาแบบนี้นะผม ห้าครั้งฮะ แล้วก็กดออกเนี่ยลูกากูอยู่ใต้ Iconic เรากดไปเลยแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาสองครั้งแค่นี้พอนะครับกดกลับไปเลย นะ กดกดไปเลยฮะ ดูว่าจะได้ไหมฮะ แหมวันนี้เรามา ในงบเจ็ดร้อยทองนะครับผม ถือว่าไม่เยอะนะออกตัวหนึ่งคือถือว่าโอเคแล้วนะครับผมโอเคปะ เรามาลุ้นกันต่อเลยนะผมตัวที่อยากได้มากคืออยากได้ทุกตัวเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ ใครก็ได้นะครับ อ่าใครก็ได้นะฮะ มาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค แล้วก็กดที่ลูกากูครับผม หนึ่งสอง กดออก กดออกโอ้โหโทรศัพท์ลื่นปื้ดเลย แล้วก็ ซิง ซิงหรือเปล่าวะแซงหรือเปล่า มา โอ้โหแม่งเลย สูตรนี้ก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเปสไม่มีสูตรไม่มีอะไรฮะแต่ว่าผม นั่งคิดนานอยู่เหมือนกันนะสูตรแบบเนี้ยนะผม มันก็อาจจะบั๊กก็เป็นได้นะผมว่า นะผมมา ทำไปเรื่อยๆนะครับตัวไหนก็ได้นะไม่จำเป็น ต้องเป็นลิซาลาซูอย่างเดียวนะครับผมเป็นมาร์ตินอุสกับชาบีอลอนโซก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตัวนักเตะข้างล่างของไอคอนตัวนั้นนะครับ โอเคไป ก่อนจะกดนี้สักสามวิก็ได้นะครับ อือหือมีแหลกมีแหลก เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้ว มีรางเริ่มมาแล้วฮะ ไปดูกันนะจะมาตอนไหนนะผม เจ็ดร้อยทองครับ นะสูตรประจำผมเลยครับเจ็ดร้อยทองครับผมไม่ก็สี่ร้อยฮะ ก็ เติมไปพันทองก็ออกได้นะครับ แต่ว่า มันก็ออกยากอยู่นะครับ ผมเลยว่า มันก็ กลางๆครับผม ออกสองตัวอย่างเงี้ยพอคุ้มหน่อยนะโอเคมา เราไปเล่นสูตรกันต่อเลยนะครับ ลูกากูสองครั้งฮะ ไป เหลือประมาณ สองร้อยทองสุดท้ายครับผมท่านผู้ชมไปลุ้นกันฮะ อย่าลืมนะฮะใครเข้ามาใหม่ฮะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ผมก็จะมาแจก หนึ่งพัน ทองครับไม่ก็วันเสาร์นะฮะ โอเคเหลือสองร้อยทองห้าสิบ นะเหลือสองห้าสิบนะครับผม ชาบี้อลอนโซกันบ้างนะท่านผู้ชม สอง สองตัวท้ายขอชาบี้อลอนโซกับ มาร์ตินอุสนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันนะ นี่เห็นไหม ชาบี้อลอนโซ แล้วก็ มุลเลอร์อยู่ใต้ชาบี้อลอนโซเราต้องทำแบบนี้นะฮะสูตรมันถึงจะติดฮะ แล้วก่อนจะกดเนี่ยผมสักสามวิก็ยังได้นะผมสักสามวินะ อืม แต่สูตรนี้ผม รับประกันนะครับบอลดำออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะเพื่อนผมเนี่ยใช้สูตรแบบนี้เลยนะ ดำออกโคตรเยอะนะผม โอเคมาทองสุดท้ายมาลุ้นกันจะได้ไหมฮะกับมาร์ตินอุสนะครับผม ห้าครั้งฮะ นี่เราไปที่แกนาบี้ครับอยู่ใต้มาร์ตินอุสนะเลื่อนไปสองครั้ง กดออกแพ็คไป นับในใจฮะสักสามวิหนึ่งสองสามไป โอเคโอเคเฮ้ยค้างค้างมันค้างอุ้ยเอามาแล้วฮะโอ้โหร้อยทองสุดท้ายครับผมท่านผู้ชม แม่มาลุ้นนะว่าจะเป็นใครครับผม Iconic Moment มาแล้วครับโอ้โห ร้อยทองสุดท้ายด้วยเป็นเท้าขวาฮะลิซาลาซูไม่ใช่นะเป็นเท้าขวาชาบิลอนโซ แล้วก็มาร์ตินอุสสองตัวนี้ครับเป็นใครฮะ อุ้ยน่าคุ้นๆมาก ผมไม่รู้ฮะเป็นใคร โอ้ยเป็นมาร์ตินอุสนะอืมใครก็ได้ครับในแพ็คนี้ โอ้โห สูตรนี้เอาจนได้ครับผม นะ สูตรนี้นี่มาจากเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมมันใช้แล้วมันได้จริงนะฮะ บอลดำนี่แตกรัวๆฮะ แล้วก็ iconic แตกด้วยนะครับ โอเคครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ผมก็มีมาแจกประจำนะ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาแจก หนึ่งพัน ทองนะ กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ก็วันเสาร์นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วด้วยนะครับผม ทอไซส์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมฮะ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ